สวัสดีหนึ่งคนค่ะ สวัสดีเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วพี่น้องค่ะ วันนี้พามากินนี่เลยค่ะ เป็นจั่งใดมืดบ่ พามากินนี่ค่ะ เตาผิง <laughs> สาวเดือนได้อะไร สวัสดีสามคนนะคะใน YouTube เดี๋ยว ขอสวัสดีอัดคลิปกันเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้สาวเดือนจะพาทุกคนมากินอะไร มาดู มาดู กินไป อุ๊ย น้ำแข็งกระเด็นกัน กินไปก็โมโหไปข่อยนะ เออ ข่อยโมโหคุณสามีข่อยพี่น้อง ข่อยสิเว้าหยังให้ฟัง เข้ามา <laughs> เพิ่นส่งข้อความมาว่าข่อยแล้ว โอ้ย อันตอบข่อยแล้ว ข่อยบอกว่าข่อยสิกินปลาอันสด เพิ่นเอาปลาข่อยไปแช่ตู้เย็น ข่อยสิเว้าหยังให้ฟัง อันนี้เป็นหิมะนะคะ <coughs> อันกินข้างนอกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ทันได้หายไข้อยู่ ว่าสิพาไปกินบรรยากาศข้างนอก หิมะตกนะคะ หิมะตกสวยงามมากเลย แต่วันนี้มากินข้างเตาผิง อันหยังก็พริกเผา ชอบกินกับพริกเผา สวัสดีสามคนค่ะ บ่แม่นกินอันหิมะเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวเด้อ ข้อยเอาหิมะลงก่อน หิมะน่ะกินได้อยู่ค่ะ แต่ต้องกินที่มันตกใหม่ๆ นะ แต่กินเยอะไม่ได้ แล้วก็ไม่สบายเหมือนข้อยนี่แหละค่ะ <laughs> อันได้ปลาอันเท้ามา กะว่าจะกินสด แต่ว่าคุณสามีข้อยหวังดีกับข้อย เอาข้อยไปแช่ตู้เย็น ซาซิมิปลาสด เอ้ย เอาไปละลายน้ำร้อนค่ะพี่น้อง กินได้แล้วค่ะ <laughs> มาบัดนี้จ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วทักทายนะจ้า แซ่บๆ จ้าสาวเดือน สวัสดีค่ะ คุณไมค์สตูดิโอ เป็นตาแซ่บบ่ <laughs> สาวเดือนอัดคลิปไปด้วยเนาะ อัดคลิปไปด้วยแล้วก็ไลฟ์สดทาง YouTube ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไลฟ์สดสาวเดือนจ้ะพี่น้องจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อ สดๆ เนี่ยก็สิตื่นเต้นนะจ้ะ <laughs> เป็นจั่งใดวันนี้เสียโอโหรา อุ่นค่ะ อุ่น นั่งใกล้เตาผิงจะอุ่นนะ ขออนุญาตเฉลียงนิดนึง จะได้เห็นไฟแบบอุ่นๆ บ้านเฮาอาจสิฮ้อน <laughs> ความรู้สึกเห็นไฟอาจจะฮ้อนเนาะค่ะเนาะ มาบัดนี้จ้า เว้ามาก สวัสดีค่ะคุณนาสม สวัสดีครับ มาแล้วจ้ะเด้อ มากินนำกัน ขาดบ่ได้ดอกค่ะ แนวมันคาว <laughs> แก้หนาวแก้คาวก็ว่ากันไป หนาวอีหลีจ้ะ อุ้ย หิมะตก ตกแรงมาก ตกแรงจริงๆ ตอนนี้กำลังตกอยู่ หรือได้กินปลาหิมะ <laughs> ปลาบนหิมะ นี่ มีอันนี้ด้วยจ้ะ เดี๋ยวเด้อ หาแนวฮองก้นก่อน บ่แม่นลีลาเด้อจ้ะ <laughs> หาแนวฮองก้นก่อน ขาเก้าอี้ข่อยมันบ่ท่อกัน ขาเก้าอี้บ้านนี่ก็สิเป็นบ่สมประกอบ <laughs> มา มาค่ะ เอ้ย ดีใจจังเลย มีคนเข้ามารับชมสาวเดือนทาง YouTube <laughs> นึกว่าสิเงียบเหงา ไลฟ์สดผู้เดียว อันนี้เป็นสาหร่ายเนาะ กินกับปลามันสิแซ่บค่ะ ใครที่ชอบกินปลาดิบน่ะจะรู้ค่ะ อันนี้ เอาวางตรงนี้ หลายอย่างอยู่ค่ะ อันนี้เป็นแจ่วพริกสดกับพริกแห้ง สาวเดือนปั่นแบบซีฟู้ดไหมจ้ะ เอา หาดลงไป โอ้ มันสีสันมันไหน เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาจะจิ้มนำเนาะ พี่น้องเนาะ <laughs> เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ มาเด้อ เอา วันนี้ลืมนะ จวด <laughs> มาค่ะ จวดนำกัน โอ้ ปลาดิบต้องมีแนวแก้คาว มา นั่นล่ะ ทางใดก่อน อึ๊บ หั่นบ่ค่อยอันนั้น มาจ้ะ มา มาจ้ะ แซ่บนำข่อยบ่ คนน้อยไปไหนครับ คนน้อยไปโรงเรียนจ้า สาวน้อยไปโรงเรียน ตอนนี้เวลาบ่ายโมงกว่าๆ มาค่ะ จวดนำสาวเดือน กระเทียมดองแบบบ้านเรา ครับ จบ นายผัวข่อย ข่อยจ่มให้ลาวอยู่ ส่งข้อความไปว่าผัว เอาปลาข่อยไปแช่ตู้เย็น ข่อยบ่ถามข่อยจักคำ ข่อยละสูน <laughs> โมโหหิว <laughs> แซ่บคือเก่า <laughs> เย็นแข้ว ถ้าปลาไม่แช่แข็งจะอร่อย เอาไปละลายบ่ค่อยขึ้นมา <laughs> เสียวฟัน มันเย็นเนาะจ้ะ ก็ละนาย บัดทีนี้มาวางในหิมะ กะว่าสิกินแบบว่า ปลาสดๆ บนหิมะประมาณนี้นะ ตอนนี้ประเทศไทยทุ่มครึ่ง ใช่จ้ะ ห่างกันอยู่ 5-6 ชั่วโมงเนี่ยจ้ะ คุณน้าสม สาวเดือนชอบกินใส่พริกเผาอร่อย หอม ผักก็มีสลัดแล้วก็ชีหอม และดีด้วยนะ มาแล้ว มาจ้ะมา หลายอย่าง ผัก เห็นบ่ มุมกล้องมันแคบ มาจ้ะเด้อ สวัสดีหกคนนะคะ 6 ล้านคน <laughs> แซ่บๆ เตาผิง ข้างเตาผิง อ๋อ ซาซิมิบนภูเขาหิมะ <laughs> เห็นบ่ เห็นหิมะบ่ หิมะแล้วค่ะ <laughs> ปลาแบบนี้ต้องกินดิบๆ จ้ะ จะหวาน ถ้าไปทำสุกนะ สาวเดือนว่าไม่อร่อยค่ะ แล้วแต่คนชอบเนาะ มาจ้ะ ข้าวเทศ เทียมดอง ตกใจไฟ แซ่บๆ นำกันจ้ะ ชิ้นใหญ่ๆ ต้องบีบมะนาวใส่ด้วย บีบมะนาวใส่ด้วย กินพริกเผา เป็นคนชอบกินกับพริกเผาอะ แซลมอนอร่อยค่ะ วาซาบิบ่แซ่บ แซ่บ มาค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมสาวเดือนเป็นกำลังใจนะจ๊ะเด้อ <laughs> เป็นจั่งใด วานนี้มันมืดเนาะ เปิดไฟจักหน่อยก่อนเดี๋ยว เปิดไฟหลอดนี้ก่อน ไฟก็บ่อันนั้นจ้ะ มืดดอก จักไฟอีหยังอยู่บ้าน <laughs> บ่ติด ไฟบ้านข่อยเป็นจั่งซี้อยู่ ไฟฝรั่งสิสลัวสลัว <laughs> มาบัด ภาษามันเถอะเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า หนุ่มม้วนกินแซ่บ มา มา แซ่บๆ กับข่อยเด้อ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจ ปลาซาซิมิ ซาซิมิปลาเท้า บ่แม่นปลาแซลมอนเด้อจ้ะเด้อ ปลาแซลมอนมันแพงเด้อพี่น้อง เออ ปลานี้หากินง่ายและก็อร่อยค่ะ อันนี้เป็นปลามาจากฝรั่งเศสนะ ลักษณะนางก็คือปลาแซลมอนค่ะ แต่ว่า ลายจะน้อยกว่า สวัสดีค่ะ คุณไพศาล สุรวิทย์ มากินนำกันจ้า วันนี้ได้ปลาดิบ คนกินดิบจะรู้และเข้าใจ เป็นตาแซ่บครับ หนาวแฮงบ่ครับ ทางหิมะกำลังตกค่ะ ตกแรงมาก บ่อยากพากย์ หนาว หนาวจนอยากหนีเมือบ้านจ้ะ อีหลี มาค่ะ เอาบีบมะนาวใส่ด้วยเนาะ <coughs> แซ่บๆ อันนี้พริกเผา นั่งใกล้เตาผิงเอา ตอนแรกว่าสิไปกินข้างนอก ไอยังบ่เซา <laughs> ไอตะพุ่นล่ะจ้ะ ออกไปท้าหิมะพุ่นละ <laughs> ตั้งแต่ออกไปเล่นหิมะพุ่นละ อย่าท้ากับความหนาว <laughs> ความร้อนบ่เท่าใดเด้อจ้า ความหนาวนี่เป็นไข้เลย ดีแล้วจ้ะเด้อ ถ้าเลือกได้เราก็อยู่ความร้อนดีกว่าค่ะ ร้อนอุ่นๆ ร้อนนี่แหละ ความหนาวมันยังว่า เอ้ย ความร้อนมันยังว่าทนได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าความหนาวทนบ่ได้เด้จ้ะ แข็งค่ะ แข็งตาย <laughs> มาค่ะ แซ่บๆ ปลาทั้งตัวเลยนะคะ ตัวนี้กี่กิโลไม่รู้ โอ้ ตัวนี้กี่ขีดไม่รู้ ไม่ถึงกิโลนะคะ อ๋อ ไม่ใช่ ประมาณครึ่งโลค่ะ ตัวนี้ครึ่งโลได้ <coughs> แล้วก็คุณสามีข่อยหวังดีหลาย เอาปลาข่อยไปแช่แข็ง เขาว่าสิกินปลาสดใส่หิมะว่าซั่น เป็นทั้งแข็งทั้งหิมะก็แข็งบาดแล้วข่อย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ซอยก็บ่ขาดดอก กินไปจ่มไปให้ผัว <laughs> ทั้งกินทั้งจ่ม มาค่ะ แซ่บนำกัน เนื้อปลามันหวานเหมือนปลาแซลมอนเลยค่ะ อันนี้เป็นปลาเท้านะคะ เห็นปะ ครับ ผู้ใดกินของดิบ มักของดิบสิเข้าใจ <laughs> แม่นบ่จ้ะ ครับ มันเป็นหิมะตกใหม่ๆ แซ่บมาก ปลาข่อยเป็นแช่แข็ง ข่อยละโมโห จ่มแล้วจ่มอีกค่ะ ใส่พริกเผาอร่อยค่ะ บ่เชื่อลองมึงเด้อ เปลี่ยนจากอะไรนะ วาซาบิบ่ มาใส่พริกเผาอร่อย มันจะหวาน หวาน พริกเผามันจะหวานแบบเครื่องเทศเนาะ เข้ากัน ดับคาวได้ด้วยค่ะ จริงนะคะ กระเทียมดองก็ มาเด้อ แซ่บๆ นำข่อย ทักทายกันจ้ะ ทั้งมือ <laughs> ทั้งมือทั้งตะเกียบ บ่คือจักเม็ด <laughs> ข้างเตาผิง น้ำจิ้มสุดยอด หิมะ กินได้อยู่ค่ะ แต่ว่ายังบ่อยากกินมันไอค่ะ มันจะดูดความเย็น มันจะดูดน้ำจากร่างกายเรานะคะ หิมะ กินเยอะ กินต้องกินพอดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ บ่ออกให้ข่อย <coughs> ซอยบ่ขาดนะ <laughs> คำนี้ไปแล้วจ้ะ จากอันนี้เด้อ ข่อยอัดคลิปนำไปนำ ข่อยปิดคลิปก่อน ข่อยก็ไลฟ์สดต่อ ข่อยเอาทั้งสองอย่าง ทั้งอัดคลิป ไปถ้าลงเพจเนาะ <laughs> แล้วก็ถ่ายทอดสดไปนำ เอาล่ะพี่น้องจ๋า มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ้า สาวเดือนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เข้ามาสนับสนุนเป็นกำลังใจให้จ้า พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุขกันสุผู้สุคนเด้อ สวัสดีค่ะ ปิดคลิปก่อนนะคะเด้อ <coughs> มากินต่อค่ะ <laughs> ไฟข่อยก็ดับล่ะ แต่ว่าก็อุ่นอยู่ค่ะ ครับ <laughs> ปลาหิมะ ซาซิมิหิมะ แซ่บ ปลานี่ต้องกินแบบว่าดิบๆ จ้ะ ใครที่ชอบกินดิบสายดิบนี่จะรู้ กินกับพริกเผา พริกเผาแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ มันจะเข้ากันแล้วจ้ะเด้อ ปลานี้ครึ่งโลได้ บ่ค่อยมีผักกินหรอกจ้ะ ผักแพงช่วงหน้าหนาว ผักไทยมาไกลปะที่พี่น้อง มาไกลแล้ว แล้วก็มาถืกความเย็นความหนาวดำไวค่ะ รอติดตามอยู่นะครับ ขอบคุณมากเลยจ้า คุณนาสม <laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณ FC ที่น่ารักของสาวเดือน <laughs> ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยจ้ะเด้อ กินแบบธรรมชาติเฮานี่แหละจ้ะ ประดิษฐ์ประดอยบ่เป็นดอกค่ะ ข้อยเป็นคนกินจั่งซี้ <laughs> คำใหญ่ๆ ตาสวดๆ คำพะโล้พะงาน คำบ่คือบ้านคือเมืองนี่แหละจ้ะ อย่าไปเฮ็ดคือเขาเจ้า เฮ็ดคือเขาเจ้ามันหลายแล้ว เฮ็ดคลิปนั่น <laughs> เฮ็ดอิหยังให้มันแตกต่างจากคนอื่นแหน่ เขาเจ้าค่อยสิมาสนใจเฮา <laughs> แม่นบ่จ้ะ จวดโลด ลืม จักจวดก่อน ให้มันคาวเนาะ <laughs> สายจวดสายจ้าสิเข้าใจ เสียงเปิดฝาไหม ม่วนเสนาะหูจังเลย <laughs> แม่นบ่จ้ะ ผู้ใดมักมาเด้อ ผู้ใดมักม่วนนำข่อย <laughs> เบิดแล้วล่ะจ้ะ เหลือจักหน่อยเดียวเนี่ย แซ่บแซ่บ ซอยก็บ่ขาดเด้อนี่จ้ะ เอามันเบิด ของแพง กินเบิด คนบ่มีอยู่มีกินก็สิโตนเขา ทำคลิปก็ต้องกินให้หมด นึกถึงคนไม่มีกินเนาะพี่น้องเนาะ มันเว้าเดียวเจ้าของแล้วจ้ะ อีหลีจ้ะ เจ้าของนี่แหละจ้ะ จนมาก่อน มันจะเลยรู้สึก <laughs> โอ้ย บ่ออก โมโห <laughs> มันกัดลงแผ่นเลยบอก <laughs> กินให้หมด มา แนวมันแสบ แล้วก็บีบมะนาวตาม ก็ถนัดตะเกียบ ก็อยากเป็นเกาหลงเกาหลีนำเขา <laughs> หมดแล้วจ้ะ ขอบคุณนะคะที่คอยรับชมติดตามเป็นกำลังใจสาวเดือน สาวเดือนจะฉีกกินให้มันหมด ปลาตัวนี้เลย เป็นปลาเท้าแล้วจ้ะ บ่แม่นปลาแซลมอนเด้อ ลักษณะเหมือนปลาแซลมอนมากเลย เห็นปะ อันนี้หนังเรา หนังแก หนังปลาแก <laughs> ลายคืองูเนาะพี่น้องเนาะ เบิดละจ้ะ <laughs> กินช้างบ่ได้เชื่อบ่อิ่มดอกข่อยนะ <laughs> ฟังลงแบบอิ่มแล้ว ปาดคอยาวยาวยาว <laughs> เอาล่ะพี่น้องจ๋า เบิดแล้ว สาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะเด้อ ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่สนับสนุนช่องน้อยๆ ของข่อยค่ะพี่น้องค่ะ ทำไปค่ะ มีความสุข ความสุขเจ้าของ อยู่ไกลบ้านสิเข้าใจค่ะ เหงาอีจ้า อยู่ไกลบ้านนี่ยิ่งหิมะตกเงี้ย โอ้โห ไปไหนไม่ บ่มักเลยจ้า ไปข้างนอกหนาว สาวเดือนเป็นคนที่ไม่ชอบความหนาว แต่มาอยู่กับความหนาว เจ้าก็ว่าโลดจ้า <laughs> เอาละจ้า พ้อกันในคลิปเด้อจ้าพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกคนเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดเข้ามารับชมทีหลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่จ้า สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุขกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ